อ่ะ อยู่โน่นลูก เพิ่นมากินแล้วพี่น้อง เออ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน มื้อนี้มาหาตาเช้าพี่น้องมื้อนี้ สิแม่นเพิ่นมักกินรสนี่พี่น้อง นี่ รสเนื้อบ่นี่ รู้สึกว่าซิมบาสิมักกินรสนี่ อยู่ไร โอเวอร์เดร์นะ บ่ให้กินหลายจ้าพี่น้อง ให้กินประมาณบ่ถึง 10 อัน 6-7 อันก็พอแล้ว ตู้ ปวด อ่ะ ลาดบัน นี่ Good girl ไป เดิน เดินลูก เดิน เดิน เดินไปนู่น เร็ว แกงหางแดกๆ อยู่ กัน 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 ทำไง สวัสดีจ้า ทำไง สวัสดีค่ะ ฮะ ฮะ อีหล่าอยากกินน้ำติลูก แล้วแม่เอาน้ำให้กินเนาะ น้ำให้แมวน้อยกินก่อนพี่น้อง อ่ะ มา อ่ะ กินมัน กินบ่ เออ กินน้ำเร็ว เอ้ย เพื่อน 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 เพิ่นเห็นอาหาร เก็บก่อน ไปไหน ฮะ ไหน ไหน มาเร็ว มา มา มาบ่ ซิมบา ซิมบา กลับไปกลับมา มันซิมบาเฮ็ดหยัง โอ้ กินน้ำ
Så snart är det här färdigt så lite gyllene ton och sen så kommer jag lägga över det på ett Bredvid spisen för att hon ska behålla sin krispighet. Och sen kan man bara sätta igång att man har mognat och det blir mat.